ถึงเวลาแล้ว ซักผ้าเที่ยงนะคะทุกคน แต่แด <laughs> สี่สี่กระสอบใหญ่ๆเลย วันหยุดที่ไม่ได้หยุดที่แท้ทรูนะคะ ก็นัดช่อจองเวลาซักผ้าไว้ตอนเที่ยงเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตแบกลงก่อน ขออนุญาตแบกลง ตึกก่อนนะคะทุกคน เพราะว่าเครื่องซักผ้ามันอยู่ข้างล่างตึกเนาะ โอ๊ยปิดไม่ได้ ไปค่ะ ไปช่วยซักผ้าหน่อย สวัสดีค่ะ ยังมีอาการแบบโล่งๆตรงหน้าอกอยู่นะคะ <coughs> ข้างบ้าน grannen นะคะ ภาษาสวีเดนเขาเรียกว่า grann grannen นะคะ ก็คือเพื่อนบ้าน เพื่อนข้างบ้าน สวัสดีค่ะทุกคนช่อค่ะ ลืมทักทายค่ะ ตอนแรกอัดคลิปไปแล้ว <laughs> สวัสดีวัน วันพฤหัสนะคะ วันพฤหัสที่ ยี่สิบเจ็ด เนาะ ยี่สิบเจ็ดไหมวันนี้ ยี่สิบเจ็ด หรือ ยี่สิบแปด ไม่เคยจำวันได้เลยนะคะ วันวันนี้วันเป็นวันพฤหัสบดีนะคะ เป็นวันหยุดของช่อเนาะ อาทิตย์นี้หยุดแค่วันเดียวก็คือวันนี้วันพฤหัสนะคะ วันหยุดเหมือนไม่ได้หยุดค่ะทุกคน ทำนู่นทำนี่ อาชีพแม่บ้านนะคะ เป็นอาชีพที่แบบว่าเข้าแล้วออกออกไม่ได้เลย ยิ่งคนมีน้อง ยิ่งคนมีลูกด้วยนะคะ ตายเลยคูณสองเข้าไป ทำของแฟนไม่พอ ทำของลูกอีก ทำของลูกไม่พอ ทำของเราอีก <coughs> ใครที่อยากจะมีแฟนนะคะ คิดดีๆเด้อ <laughs> ใครอยากมีผัวคิดดีๆนะ <laughs> มันก็มีดีเสีย มันก็มีดีอย่างเสียอย่างถ้าแฟนเราช่วยทำนะคะ แฟนชอบก็ช่วยทำนั่นแหละ แต่ด้วยความที่วันที่เราหยุดอ่ะเขาไม่ได้หยุดไง เออ มัน มันก็เลยมาตกที่เราคนเดียวอะไรเงี้ย กวาดบ้านถูบ้านแล้วก็ซักผ้าอะไรนู่นนี่นั่นล้างจงล้างจานนะคะ ยิ่งอพาร์ตเมนต์ช่อยิ่งไม่มีเครื่องล้างจานเลยต้องใช้นี่ค่ะ ใช้มือใช้กินกันอยู่สองคนถามว่าเยอะไหมก็ไม่เยอะนะคะ แต่ก็นั่นแหละค่ะ เวลาเราเหนื่อยมากๆ หรือว่าเอ่อขี้เกียจอะ <laughs> คำว่าขี้เกียจง่ายๆเลยสองคำนี้เลยค่ะ ขี้เกียจนะคะ เมื่อไหร่จะเอาขี้ออกจากตัวก็ไม่รู้ มันไม่อยากทำค่ะทุกคนอ่ะวันนี้ก็ไปซักผ้านะคะ ช่อจองเวลาไว้ตอนเที่ยงเนาะวันนี้ แล้วก็แบกผ้าสี่กระสอบนะคะ ที่ทุกคนเห็นก่อนหน้านั้นลงไป แล้วไปเปิดประตู ผู้ชายอยู่ในห้องจะสาว เอ้ย ข้างบ้าน เป็นผู้ชายอาหรับนะคะ นางนางอยู่ข้างบ้านช่อ grannen นะคะไอ เพื่อนบ้านหรือข้างเพื่อนเพื่อนบ้านหรือว่าภาษาสวีเดนเขาเรียกว่า grannen นะคะ เพื่อนบ้านช่อ นางก็ใส่เสื้อ morgonrock morgonrock เขาเรียกอะไร morgonrock เสื้อคลุมเวลาเราอยู่ที่โรงแรมทุกคนเห็นไหมคะเวลาเราอาบน้ำเสร็จอะมันจะมีเสื้อคลุมออกมานั่นแหละค่ะที่นี่ที่ประเทศที่ประเทศสวีเดนเขาจะเรียกว่า morgonrock นะคะนางก็ใส่ตัวนั้นลงไปจ้ะไปซักผ้า แล้วทีเนี้ยช่อก็เปิดประตูมาช่อก็ตกใจไอ้ <laughs> เห็นผู้ชายใส่ morgonrock ยืนอยู่นะคะ นางก็บอกอุ้ยเออฉันยังไม่เสร็จเลย เขาบอกว่าฉันยังไม่เสร็จ jag inte klar än ช่อเลยบอกว่า โอเค <coughs> men den här min tid คือเราก็แบบโอเค แต่ว่าตอนเนี้ยเวลาเนี้ยมันเป็นเวลาของฉันนะ เขาก็เลยบอกว่าอ่า kan jag få นะคะ ก็คือฉันขออบผ้าต่ออีกได้ไหมนะคะ นางบอกว่านางขอ สี่สิบ นาที ถามว่าช่อให้ได้ไหมช่อให้ได้นะ เพราะว่านางอบผ้า ช่อเพิ่งไปช่ออาจจะปั่นผ้านะคะ ช่อก็เลยบอกโอเค but เออ men แต่ว่าเราต้องไปให้ตรงเวลานะ นางก็เอาเวลาของช่อไปนะคะ เวลาของช่อก็คือ สี่สิบห้า นาที เพราะว่าช่อซักผ้าเนาะ แต่ของนางอบอะนางอบแค่ สี่สิบ นาที ฉะนั้นนางจะมาให้ช่อลงไปเปิดให้นางไม่ได้นะคะ นางต้องรอช่อนะ ถามว่าช่อใจดีไหมที่สุดเลยค่ะทุกคน ถ้าเป็นคนอื่นเขาจะไม่ให้เลยนะ <laughs> ถ้าเป็นคนอื่นเขาจะแบบว่า เวลาหมดแล้วก็ออกไปสิอะไรอย่างงี้นะคะ แต่ช่อก็ไปคิดว่าเออมันเป็นเพื่อนบ้านกันนะคะ แล้วนางเป็นผู้ชาย แล้วนางเป็นผู้ชาย แขกด้วย เราก็กลัวอะไรเงี้ย <coughs> คิดต่างๆนานาเนี่ยทุกคนมันยังไม่หายเลย <coughs> ตรงเนี้ยพอไอปุ๊บมันก็จะโล่งตรงเนี้ยค่ะ ทุกคนเป็นไรไม่รู้อ่ะ เออขอกาแฟก่อน มาค่ะ ดื่มกาแฟกันค่ะ วันนี้ก็ถามว่าเจอประจำไหมแบบเนี้ยอ่ากรณีนี้นะคะชอบเจอบ่อยมากชอบเจอชอบเจอประจำจนเป็นจนชอบคิดว่าอยากจะซื้อเครื่องอ่าปั่นผ้าหรืออบผ้ามานะคะ มาไว้ในห้องน้ำเลย แต่ว่าห้องน้ำของเราคือมันแค่เข้าไปอย่างเงี้ย เหมือนถ้าใครเคยไปเที่ยวฮ่องกงนะคะ ห้องน้ำแบบนั้นเลยของช่อ <laughs> ประเทศฮ่องกงหรือว่าใครที่ถ้าคิดไม่ออกก็คือห้องน้ำเหมือนสถานีรถไฟอะค่ะ มันจะแบบว่าแค่เข้าไปพอแค่ได้นั่งแค่นั้นเราจะเอาของไปไว้เยอะแยะไม่ได้นะคะ ช่อก็แบบโอ้แต่ก็นั่นนะคะทุกคนอยู่ร่วมกันมันต้องเจออะไรแบบนี้ ถือว่าเป็นอรรถรส ขออนุญาตดื่มกาแฟก่อนนะคะ ขอให้เป็นวันที่ดีๆของใครหลายๆคนเด้อช่อยังไม่หายเลยช่อยัง <coughs> มีอาการอย่างงี้ก็พยายามทำเหมือนที่พี่ปู หรือว่าคุณเกตหรือว่าใครก็แล้วแต่นะคะ ที่แนะนำมาเนาะช่อก็พยายามทำนะคะ ทุกคน อันนี้ใส่เสื้อแบบนี้แต่ลงไปข้างล่างคือช่อมี jacka อีกตัวหนึ่งนะคะ มีเสื้อ เอ่อ hood เขาเรียกอะไร jacka เสื้อโค้ทแอร์เสื้ออีกตัวหนึ่งนะคะ ลงออกไปมันอาการไม่ดีเลยอะขอให้เป็นวันที่ดีๆของใครหลายคนนะจ๊ะไปแล้ว ขออนุญาตไปดื่มกาแฟ